สวัสดีครับสำหรับน้องๆมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มใช้ Mac ก็คงอยากจะทราบว่าในการลงแอปพลิเคชันของ Mac เนี่ยมันมีวิธีการลงแอปพลิเคชันเนี่ยอย่างไร วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการลงแอปบนเครื่อง Mac ของเรานะครับ แต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะมามาดูวิธีการต่างๆกันเนี่ยให้น้องๆมาเช็คตรงนี้ก่อนเลยนะครับ คือมาที่เมนู Apple นะครับ แล้วก็ About this Mac คือก่อนอื่นเราต้องมาเช็คก่อนว่าตอนนี้ตัว Mac OS X เนี่ยเราใช้เวอร์ชันอะไรอยู่ อย่างเครื่องผมตอนนี้ครับก็เป็น OS X El Capitan นะครับเวอร์ชันสิบจุดสิบเอ็ดจุดสอง นะครับ แล้วก็ให้เรามาเช็คดูว่าตอนนี้ processor เราเป็นแบบไหนนะครับ แล้วก็มี memory เท่าไหร่ แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือตัว storage ครับว่าตอนนี้เรามี storage ว่างเนี่ยที่สามารถยังใช้ได้อยู่เนี่ยเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็คือเป็นข้อมูลเบื้องต้นหรือการเตรียมตัวก่อนที่จะลงแอปพลิเคชันใดๆบน Mac แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือก่อนที่เราจะลงแอปพลิเคชันใดๆบนเครื่อง Mac นะครับ เราก็ควรจะมา backup กันก่อนนะครับ ก็คืออย่างเช่นทุกๆ ครั้งก็ใครได้ที่ setup ตัว Time Machine เอาไว้เผื่อไว้นะครับว่าถ้าสมมติเราลงแอปพลิเคชันใดๆนั้น แล้วมันมีปัญหาเราจะได้กลับมาที่เดิมได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งให้เรามาดูที่ System Preference นะครับ ไปที่เมนู Apple นะครับ แล้วก็ System Preference ก่อนที่เราจะลงลงแอปพลิเคชันเนี่ย ให้มาดูตรงที่ Security ก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ Security and Privacy นะครับ อันนี้ก็คือเป็น Security ที่จะช่วยป้องกันหรือว่าช่วยเช็คก่อนที่เราจะลงว่าไอตัวแอปพลิเคชันเนี่ยที่เราดาวน์โหลดเนี่ยมันมาจากไหน แล้วก็มันมีความน่าเชื่อถือหรือเปล่า คือป้องกันพวกไวรัสหรือหรือพวกสแปมแวร์อะไรทั้งหลายนะครับไม่แน่ใจนะครับ ส่วนใหญ่ผมคิดว่าใครที่ซื้อ Mac มาค่า default อาจจะเป็นตัว Mac App Store นะครับ คราวนี้ถ้าเกิดเราติ๊กไอตัว Mac App Store เนี่ยมันจะมีผลยังไง เดี๋ยวลองดูตรงนี้ก่อนนะครับ พอดีผมเตรียมตัวแอปพลิเคชันตัวนี้ตัวตัว install นะครับ พวกแอปต่างๆ install ตอนนี้นะครับตัว option เราติ๊กอยู่ที่ Mac App Store ใช่ไหมครับ ถ้าเราติ๊กอย่างนี้เราดาวน์โหลดตัว ดี เอ็ม จี file นะครับของ Wacom Tablet เดี๋ยวลองดูนะครับ ผมดับเบิลคลิกตัว ดี เอ็ม จี file ขึ้นมา แล้วลอง install ตัวนี้ดู ตัวนี้ครับมันก็จะบอกว่าไอตัวที่ Wacom Tablet ตัว package เนี่ยไม่ได้ดาวน์โหลดมาจากตัว Mac App Store มันก็จะไม่อนุญาตให้เรา install ลงบนเครื่อง Mac นะครับ อันนี้คือเป็น security ที่ป้องกันเอาไว้นะครับ คราวนี้ทำยังไงที่เราจะสามารถ install ไอตัวแอปพลิเคชันของเราตัวตัวนี้ได้ครับที่เราดาวน์โหลดมา เราก็มาเปลี่ยนตรงนี้ครับ คลิกตรงผมปิดตัวนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับอ่าก็มาคลิกตรงนี้ครับ เครื่องรูปกุญแจนะครับ แล้วก็ให้เรามาแล้วก็ใส่ ใส่ password เราที่ที่เป็นแอดมินของเครื่องนะครับ คราวนี้เราก็สามารถจะเปลี่ยน option ตรงนี้ได้ละ เพราะฉะนั้น option ไหนที่ดีที่สุดผมคิดว่าตรงกลางดีที่สุดนะครับ คือ Mac App Store แล้วก็ Identify Developer ด้วยอย่างน้อยเราก็รู้ว่า ดาวน์โหลดจาก Mac App Store ไม่มีปัญหานะครับ คือลงได้แน่นอน แต่ถ้าเราดาวน์โหลดจากอินเทอร์เน็ต ถ้ามันมี Identify ของ คือระบุตัวตนนะครับของ Developer ก็จะเครื่องก็จะ ถามเราแล้วก็ให้เราคลิกว่าจะลงหรือเปล่า อย่างอย่างยกตัวอย่าง เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูแล้วกันนะครับ ตอนนี้เราเป็นแบบนี้แล้ว เรากลับไปที่ Wacom Tablet เหมือนเดิมนะครับ ลองดูนะครับ ครับ double click ครับ เห็นไหมครับ ก็จะขึ้นมาแพ็กเกจให้เราสามารถ install ได้แล้ว เพราะว่าตัวนี้ก็โดนเช็คว่ามันมี มีระบุว่าใครเป็นผู้ผลิต ใครเป็นผู้ develop ตัวแอปพลิเคชันพวกนี้ขึ้นมานะครับ อันนี้ก็เป็นอย่างหนึ่งที่สำคัญนะครับที่ที่เรา ควรจะทราบไว้ สมมุติว่าน้องๆซื้อเครื่องมา เอ๊ะทำไมเครื่องเรามันลงแอปไม่ได้ แล้วก็เป็นเหมือนเมื่อสักครู่นี้ก็ให้มาดูตรงนี้นะครับ ก็คือตัว security ครับ ผมกลับไป หน้าแรกก่อนนะครับ System Preference Security and Privacy นะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนตรงนี้ให้เลือกเป็น Mac App Store and Identify Developer นะครับ โอเค คราวนี้เรามาดูวิธีแรกที่เราจะหาแอป หรือว่าเราจะ ลงแอปกัน อย่างแรกเลยนะครับก็คือจาก App Store ครับ เราลองเปิด App Store ขึ้นมา ตัวนะครับ Mac App Store ก็คือก็จะเป็นมีแอปพลิเคชันมากมายครับที่ อยู่ใน App Store นี้ เพราะฉะนั้น เราก็จะสามารถลงแอป ต่างๆ จากจาก App Store ได้เลย คล้ายๆ iPhone iPad นะครับ เหมือนกันครับ เราก็จะมาหาได้ว่า Top Rate เป็นยังไง หาตาม Category ก็ได้ นะครับ หรือว่าเราจะลอง search หา จาก ตัว search นี้ก็ได้ครับว่าเราอยากลงแอปตรงไหน หลังจากที่เรา search หาเราทราบแล้วว่าแอปตัวไหน ก่อนอื่นเราก็ควรจะคลิกเข้าไปดูข้างในก่อนนะครับ จำได้ไหมครับว่าผมให้ไปดูตัว information ของเครื่องเราว่าเครื่องเรามันมี capacity เท่าไหร่ เพราะฉะนั้น เราควรจะทราบก่อนว่าเครื่องเรามี capacity มากแค่ไหน อย่างเช่นไซส์เนี่ยครับ ตัวแอปตัวนี้มันจะใช้ประมาณ สามจุดแปด เมกะไบต์ เครื่องผมมี สามร้อย กว่ากิก คงไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดบางเครื่องที่ใครใช้พวก ที่มี storage น้อยๆ ถ้าเราลงแอปพลิเคชันใหญ่ๆ มันก็คงจะมีปัญหา เพราะฉะนั้นเราควรจะมาดูตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ตัวดู price ด้วยครับ ฟรีหรือเปล่า หรือว่าเสียเงิน แล้วก็ตัว release ครับว่า release เมื่อไหร่ อ่าและที่สำคัญอีกตัวหนึ่งเลยนะครับ ก็คือตัวนี้ครับ คือ compatible กับ โอ เอส ของเราหรือเปล่า ของเราเป็น os x el capitan นะครับ ก็คือลงได้ ถ้าสมมุติว่าใครใช้ OS สิบ เวอร์ชันต่ำกว่านี้ครับ แอปพลิเคชันตัวนี้มันก็จะไม่ compatible หรือถ้ารันมันมันอาจจะมีปัญหาได้นะครับ หรืออาจจะลงไม่ได้เลยก็ได้ ก็ตัวนี้ครับสำคัญที่เราต้องทราบก่อนว่าตอนนี้เครื่องเราใช้ OS สิบ เวอร์ชันอะไรอยู่ อันนี้ครับคือเหตุผล หลังจากนั้น ถ้าเราไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วเราก็คลิกตรง นี้เลยครับ get app แล้วก็จะเห็นว่าจะมี install app ใช่ไหมครับ ผมลอง install ดูเลยนะครับ แอปตัวนี้ คราวนี้พอเวลาคลิก install ไปก็จะถาม Apple ไอ ดี เรานะครับ ก่อนที่เราจะดาวน์โหลด install อะไรจาก App Store เนี่ย เราก็ควรจะมี Apple ไอ ดี ก่อนนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ create ก็มา create ตรงนี้ได้นะครับ ตอนนี้เราจะไม่พูดถึงเรื่องการ create Apple ไอ ดี ครับ สมมุติว่าเรามีอยู่แล้วแล้วกันนะครับ ผมก็ใส่ password ไป เอาละครับ หลังจากนั้น ตัวเครื่องก็จะเริ่มทำการ install นะครับ เราก็จะเห็น progress bar ตัวนี้ครับ ว่าตอนนี้มันกำลังทำการ install อยู่นะครับ โอเคครับ หลังจาก install เสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้ ตัวปุ่มเนี้ยก็จะเปลี่ยนเป็น open นะครับ เพราะฉะนั้น เวลาเรา install application จาก App Store เสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะมาอยู่ที่ ตัว application folder แล้วนะครับ เราลองมาหาดูก็ได้ คือตัวนี้ครับ เรา install เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตอนนี้คือสามารถใช้ได้แล้วนะครับ อันนี้ก็คือเป็น วิธี แรกแล้วก็วิธีหลักๆที่ สามารถจะหาแอปแล้วก็ install บนเครื่อง Mac เราได้ ข้อดีของของที่เรามา install แล้วก็มาหาแอปจาก App Store นะครับ ก็คือ หนึ่ง เราเชื่อได้ว่าแอปพวกนี้ มีการตรวจสอบจากทางทีมงานของ Apple แล้วนะครับ ว่าก็เชื่อถือได้ในระดับหนึ่งครับ แต่ข้อเสียก็มีเหมือนกันนะครับ ว่าถ้าบางแอปบางตัวเนี่ย บางครั้งเรามาดูเวอร์ชันมันอาจจะเก่าจาก จากปัจจุบันนิดนึง อย่างเช่นลองหาตัวนึงอาจจะเป็นเวอร์ชัน หนึ่ง แต่จริงๆแล้วตอนนี้แอปตัวนั้นมันเป็นเวอร์ชันสอง แล้วถ้าเราจะไปดูที่เว็บไซต์ของผู้ผลิต อย่างเงี้ยครับ เพราะว่าเขาจะมี process ในการ register หรือว่าอัปโหลดลงลงไป App Store ครับ อาจจะช้าหน่อย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครมาซื้อแอปพลิเคชัน App Store เนี่ยก็ให้ดูเวอร์ชันเทียบกับเว็บไซต์ของผู้ผลิตด้วยนะครับ ว่าตอนนี้เวอร์ชันล่าสุดของแอปพวกนี้ มันเป็นเวอร์ชันอะไรอยู่ เราก็อาจจะตัดสินใจได้ครับว่าเราจะซื้อผ่าน App Store หรือว่าเราจะซื้อผ่านเว็บไซต์ของผู้ผลิตโดยตรงนะครับ โอเคนะครับ วิธีแรกก็ผ่านไป คราวนี้เรามาดูวิธีที่สองนะครับ ผม ปิดตัว อ๋อมีอีกอย่างหนึ่งครับ ก็คือการ setup ของมันมี setup บางอย่างที่กับ App Store ด้วย เดี๋ยวเรามาดูตรง System Preference นะครับ อีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นตรง System Preference เนี่ย เราจะเห็นคำว่า App Store ตรงนี้ใช่ไหมครับ เราลองคลิกดูแล้วกัน ที่ App Store ตัวนี้ครับ มันก็จะสามารถมา setup ได้ว่าถ้าเราซื้อหรือว่าดาวน์โหลดแอปพลิเคชันผ่าน App Store เนี่ย จะให้มันอัตโนมัติเช็คพวกอัปเดตเลยหรือเปล่า ถ้าเช็คแล้ว ถ้าเจอมีอัปเดตใหม่แล้วทำยังไงต่อก็คือดาวน์โหลดมา ตอนนี้ผมติ๊กไว้ก็คือดาวน์โหลดมาก่อนนะครับ แล้วก็มาบอกเราด้วยว่าดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะ พร้อมที่จะ install แต่ว่ายังไม่ได้ install นะครับ เราจะ install ของเราเองติ๊กตัวที่สองนะครับ install system data file แล้วก็ security ตัวนี้ผมติ๊กไว้เลยนะครับ ถ้ามี data file หรือ security update ใหม่ๆ ก็ให้มัน automatic install เลย ยกเว้นตัว app update กับ O S สิบ update ตัวนี้ครับ คือผมให้ดาวน์โหลดอย่างเดียว แต่ว่า install เนี่ย ผมจะมา install เองนะครับ คือก่อนที่เราอย่างที่ผมเรียนไปนะครับ ก่อนที่เราจะ install แอปใดๆ หรือว่า install O S อัปเดตใหม่ๆ ตัวนี้ครับ เราควรจะ backup เครื่องไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัยนะครับ ถ้า install ไปแล้วมีปัญหาเราจะได้กลับมาได้นะครับ โอเคนะครับ อันนี้คือ Setup ตรงที่ App Store นะครับ คราวนี้มาดูวิธีต่อไปนะครับ คืออเราไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาจาก หรือ .mg file เนี่ยมาจากเว็บไซต์โดยตรงนะครับ แล้วเราก็จะมา install คราวนี้เวลาดาวน์โหลด D M G file เนี่ยมันก็จะมีหลายลักษณะมากเลย ลักษณะที่หนึ่งนะครับก็คือ application bundle disk image นะครับ เป็นยังไง ตัวนี้ผมลองดาวน์โหลด Google Chrome มานะครับ คืออาจะเป็น .mg file ใช่ไหมครับ เวลาเราดับเบิลคลิกไปเนี่ย อันนี้ครับ มันก็จะเปิด ก็จะมีตัว disk image เนี่ย สร้างขึ้นมา Windows เนี่ยครับ มันก็คือของที่อยู่ในตัว disk image นี้ เพราะฉะนั้นวิธีง่ายๆครับ ก็คือลากตัวนี้มาเลยครับ แล้วก็ไปใส่มาใส่ตัวนี้ครับ ก็คือโฟลเดอร์ที่เป็นแอปพลิเคชันนั่นเองครับ คือง่ายมากนะครับ คือแอปพลิเคชันลากมาใส่ ถ้าเราลองดับเบิลคลิกตัวนี้ลงไป ก็สังเกตว่ามันจะเปิดแอปพลิเคชันโฟลเดอร์ของเรามานี่เองนะครับ ก็คือเป็นการ Copy ตัวแอปพลิเคชันลงในโฟลเดอร์แอปพลิเคชันนะครับ แล้วก็จะสามารถใช้งานได้เลยนะครับ ที่เราเจอกันบ่อยๆนะครับ คราวนี้หลังจากที่เรา ดับเบิลคลิก the .dmg file ไปแล้วมันก็จะสร้างตัว disk image ใช่ไหมครับ หลังจากเรา install เรียบร้อยแล้ว เราก็ eject มันออกไปได้เลยนะครับ นะครับ ก็ disk image ตัวนี้มันก็จะหายไป อีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็จะคล้ายๆกันคือ ตัวนี้มันจะเป็นการ zip อ่า เป็นการ zip ตัวแอปพลิเคชันมานะครับ อย่างเช่นตัวอย่างนะครับ ผมมีอยู่ตัวอย่างอยู่ สอง แบบคือ .zip กับ .tbz นะครับ ก็คือดับเบิลคลิกไปที่ .zip เนี่ยครับ มันก็จะทำการแตก zip มา ตัวนี้ครับแอปพลิเคชันเรา อ่า ตัวแอปพลิเคชันมันก็แตกมาแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ต้องลากเข้าไปใน อ่าแอปพลิเคชันโฟลเดอร์ของเรา ก็เท่านี้เองนะครับ เราก็จะใช้งานแอปพลิเคชันตัวนั้นได้แล้วครับ อันนี้ครับก็คือการแบบที่เราดาวน์โหลดที่เป็น zip มา ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ อันนี้ก็เป็น zip อย่างหนึ่งนะครับ ลองลองคลิกดูนะครับ นะครับ .tbz ตัวนี้ครับ ก็จะ unzip ตัวตัวแอปพลิเคชันของเรามา แล้วก็เราก็ลากไปใส่ที่ตัวแอปพลิเคชันโฟลเดอร์เราก็ได้นะครับ ให้มันอยู่ในแอปพลิเคชันโฟลเดอร์แล้วเราก็จะสามารถใช้งานได้นะครับ โอเคนะครับ ผ่านไป สาม วิธีแล้วนะครับ วิธีที่ หนึ่ง from App Store วิธีที่ สอง จาก App Bundle วิธีที่ สาม จาก zip file คราวนี้วิธีสุดท้ายนะครับที่เจอกันบ่อยๆ ก็คือเราดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาก็เป็น .dmg file ใช่ไหมครับ แต่ว่าในตัว .mg dmg file เนี่ย เวลาเราคลิกไป มันก็จะ create ตัว disk image ขึ้นมา แต่ว่าข้างใน disk image เนี้ยมันจะต่างไปว่าเราเราไม่ได้ add เข้าไปในโฟลเดอร์โดยตรง แต่ว่ามันจะเป็นตัว package ครับ เป็น installer package เราต้อง double click แล้วก็ทำการ continue คล้ายๆบน Windows นะครับ ใครเคยลงโปรแกรมก็จะคุ้นเคย เราก็ continue next install อะไรอะไรไปอย่างเงี้ยนะครับ จนจนกว่าทั้งหมด process นี้มันจะจบ เราก็จะได้พวกจะได้แอปพลิเคชันนั้นมาใช้นะครับ อันนี้ก็เป็นสี่วิธีหลักๆนะครับ ที่เราสามารถจะ install แอปพลิเคชันใดๆบนบนเครื่อง Mac ของเราได้นะครับ ก็คิดว่าคงจะมีประโยชน์กับน้องๆมือใหม่นะครับ ที่ที่จะลองหาแอป หรือลองทำการ install แอปบนเครื่อง Mac นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ เราเช็ค capacity เราก่อน เราเช็คเครื่องเราก่อน เรามี RAM เท่าไหร่ เรามี hard disk เท่าไหร่ เครื่องเราใช้ O S X เวอร์ชันอะไร แล้วก็ก่อน install application ใดๆ ก็ให้ทำการ backup ไว้ก่อน ถ้ามีปัญหาเราจะได้กลับไปก่อนหน้าที่เรา install ได้นะครับ ก็คิดว่าวิดีโอนี้คงมีประโยชน์กับน้องๆที่ใช้ Mac ขอบคุณครับ